สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับครูกิ๊ฟในวิชานาฏศิลป์ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในเรื่อง วัฒนธรรมและการแสดงของภาคใต้ ในแผนที่ภาคใต้จะเป็นสีน้ำเงิน อยู่ข้างล่างสุดของไทย ประกอบไปด้วยจังหวัดระนอง ชุมพร พังงา สุราษฎร์ธานี ภูเก็ต กระบี่ นครศรีธรรมราช ตรัง พัทลุง สตูล สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส ลักษณะภูมิภาค เป็นที่ราบ มีทิวเขาสันกลาคีรี กั้นพรมแดนไทยมาเลเซีย ซึ่งอยู่ล่างสุดของภาคใต้ มีแม่น้ำหลายสายไหลผ่าน เช่น แม่น้ำตะกั่วป่า แม่น้ำตาปี แม่น้ำตรัง แม่น้ำปัตตานี แม่น้ำปากพนัง และเป็นพื้นที่ที่มีทะเลประกบทั้งสองข้าง ได้แก่ ทะเลอ่าวไทย และทะเลอันดามัน และยังมีเกาะเล็กๆอีก 108 เกาะ เช่น เกาะเต่า เกาะพะงัน เกาะนางยวน ลักษณะภูมิอากาศ เป็นเมืองร้อนและฝนตกตลอดปี ไม่มีฤดูหนาว ส่วนใหญ่ใช้ภาษายาวี นับถือศาสนาอิสลาม บางส่วนเป็นคนจีน และคนไทยที่นับถือศาสนาพุทธ มีอาชีพ 1. ปลูกสวนยางพารา ซึ่งยางพารานั้นนำมาทำเป็นถนน ยางรถยนต์ ยางรัดของ ถุงมือทางการแพทย์ อุปกรณ์ทางการกีฬา 2. ปลูกปาล์มน้ำมัน น้ำมันปาล์มใช้สำหรับทำอาหาร 3. อาชีพประมง จับสัตว์น้ำ ลักษณะการแต่งกาย 1. แต่งแบบจีน 2. แต่งแบบไทยมุสลิม ชาย สวมเสื้อคอตั้ง กางเกงขายาว นุ่งผ้าโสร่งลายตาราง สวมหมวก หญิง มีผ้าคลุมศีรษะ ใส่เสื้อลูกไม้ตัวยาว นุ่งผ้าปาเต๊ะ 3. ชุดไทยพุทธ นุ่งกางเกงชาวเล สวมเสื้อ มีผ้าผูกเอว ผู้หญิง ใส่เกาะอก สวมเสื้อคลุม นุ่งผ้าปาเต๊ะ มาพบกับศิลปวัฒนธรรมการแสดงของภาคใต้ วัฒนธรรมประเพณีของภาคใต้ 1. ประเพณีแห่ผ้าขึ้นธาตุ จะมีการจัดขบวน โดยแห่ผ้าผืนใหม่ นำมาห่อหุ้มองค์เจดีย์เพื่อเป็นสิริมงคล เพราะเชื่อว่าเจดีย์เปรียบเสมือนตัวแทนของพระพุทธศาสนา 2. ประเพณีชักพระ จะมีพระพุทธรูปอยู่ในเรือ หัวเรือนิยมทำรูปตัวนาค และจะมีเชือกสาย เอาไว้สำหรับผูก ให้เรือลำอื่นลาก เมื่อพระสงฆ์ทำพิธีในเรือเสร็จแล้ว จะให้ชาวบ้านนำเรือมาร่วมกันชักลากเรือที่มีพระพุทธรูป เพื่อลากไปริมฝั่งน้ำ ริมฝั่งน้ำทั้งสองฝั่งจะมีชาวบ้านมาร่วมกันตักบาตร 3. ประเพณีแข่งเรือ เนื่องจากพื้นที่ส่วนใหญ่ในภาคใต้เป็นที่ราบลุ่มแม่น้ำ มีลำคลองออกสู่ทะเลหลายสาย ประชาชนส่วนใหญ่จะใช้เรือเป็นพาหนะ 4. ประเพณีสารทเดือนสิบ เป็นประเพณีที่ทำขึ้นเพื่ออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้แก่บรรพบุรุษและผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว กลางคืนจะมีการแสดงลิเกฮูลู โนรา หนังตะลุง ลองแงง ล่อนแร่ ตะหลีกีปัด มีการแสดงมะหย่ง หรือละครไทยมุสลิม มีการแสดงซีละ ซีละ เป็นศิลปะการต่อสู้ มีความสง่างามและกล้าหาญ ศิลปะการแสดงของภาคใต้ 1. ลิเกฮูลู เป็นการร้องรำทำเพลงตามจังหวะ พร้อมตบมือแล้วแสดงท่าทางต่างๆ เนื้อเพลงจะกล่าวถึงธรรมชาติ วัฒนธรรม ชีวิตความเป็นอยู่ของชาวภาคใต้ ให้นักเรียนลองทำท่าตามดูนะคะ
กล่าวคำสลามกับท่านผู้ฟัง ทั้งหลาย ขอกล่าวสวัสดีพี่น้องทั้งหญิงและชาย ยินดีที่ได้มาขับเพลง ดีเกฮูลู เชิญมาชมมาดู ดีเกฮูลูอวท
บ้านเราเราก็รัก บ้านเราเราก็ห วง บ้านใครใครก็รัก บ้านใครใครก็ห่วง คือละมารีกลับมา มาช่วยเป็นหูเป็นตาดูแลภาคใต้บ้านเรา เมืองใต้ของเราวันนี้ เหตุการณ์ไม่ดีเกิดขึ้นทุกวัน เหตุใดจึงเป็นเช่นนั้นวอนท่านผู้ฟังจงช่วยตอบที เราคนชายแดนใต้กินอยู่สบายมาตั้งนานปี ไทยจีนคริสต์อิสลาม มารวมมือกันสร้างเมืองใต้ให้ดี บินลาบินมาบินไรมาเล่นลม ชื่นชมธรรมชาติอันที่งามสาตา ต้นยางยืนทนงอดสะสองไม่ยอมไม่คงต้านทานแรงลมไม่เคยพลันวันเกรงบินลาบินมาบินไร
2. โนรา การแสดงโนราเป็นที่นิยมมากที่สุด เป็นศิลปะการแสดงที่มีมาหลายร้อยปีแล้ว ต่อมาได้นำเอานิทานท้องถิ่นมาใช้ คือ พระสุทนมโนรา จึงเรียกว่า รำมโนรา ผู้แสดงจะสวมชฎา มงกุฎของภาคใต้ เรียกว่า เสิด และใส่เล็บกับชุดที่ทำด้วยลูกปัด
เลยความสวยงามความพร้อมเพรียง จ้าแหม่เอ้ย มา เราได้แหลกออกจบขึ้นลำเลยเอ้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมา แหล่ตะเด้อจ้า แหม่เอ้ยจ้าจ้าแหลกตะเด้อ เฮ้ยเฮ้ย วันปลอมลุกเราไม่ถือไฟไม่เคยไม่เอา จ้า จ้า ท่าต่อไปพี่น้องครับเป็นท่ายากอีกหนึ่งท่านะแม่เอ้ย สองคนสองตามเนี่ยโอ้ยดังดังเอา ด้าน ไอ้ยะ ด้านเฮ้ย เฮ้ย
3. หนังตะลุง หนังตะลุงทำจากหนังวัว ทำเป็นรูปตัวละคร ใช้วิธีการเชิดในการเล่าเรื่อง ตัวละครคือ พระเอก นางเอก และตัวร้าย 4. ลองแงง ลองแงงเป็นการเต้นแบบโบราณ ชายและหญิงเคลื่อนไหวโดยใช้เท้า มือ ลำตัว ตามจังหวะ
มันนี่ มันนี่กาว
<laughs>
ระบำร่อนแร่ เป็นการแสดงประกอบท่าทางขั้นตอนการประกอบอาชีพของชนชาวภาคใต้ ที่ออกจากบ้านไปหาแร่ ร่อนแร่ และตากแร่ แล้วก็พากันกลับบ้าน การแต่งกายจะแต่งแบบพื้นเมือง ในมือถืออุปกรณ์ในการร่อนแร่ ใช้ผู้หญิงแสดงล้วน เครื่องดนตรีประกอบการแสดงได้แก่ ตะโพน รำมนา ระนาดเอก ฉิ่ง กลองตุ๊ก บทเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงได้แก่ ตะลุงชาตรี อาจารย์ประสิทธิ์ ถาวร ผู้เชี่ยวชาญด้านดนตรีไทยของวิทยาลัยนาฏศิลป์ เป็นผู้ประดิษฐ์ทำนองเพลง นักศึกษาระดับปริญญาตรี วิชาเอกนาฏศิลป์ไทย เป็นผู้ประดิษฐ์ท่ารำ ระบำตารีกีปัส การแสดงชุดตารีกีปัส เป็นลักษณะการแสดงที่อาศัยพัดเป็นองค์ประกอบสำคัญ จัดเป็นการแสดงชุดหนึ่งที่แพร่หลายในหมู่ชาวไทยมุสลิม โดยเฉพาะในจังหวัดปัตตานี บทเพลงที่ใช้ประกอบการแสดงเพลงตารีกีปัส เป็นเพลงที่ไม่มีเนื้อร้อง ใช้ดนตรีบรรเลงล้วนๆ มีท่วงทำนองไพเราะอ่อนหวาน สนุกสนานเร้าใจ ความไพเราะของเพลงอยู่ที่การเดี่ยวนำเครื่องดนตรีทีละชิ้น